เปิดหน้า
อ่าวันนี้ก็
ของในเนาะแก้วเนาะ
เป็นการ ใส่บูทคุณผู้ชม
อืม
ดู
เอาน้ำมันใส่เนาะ
ทำไมมันนั่นนะ
เปิดหน้า
หา ทำไมมันใส่ยากนี่บูทมันหักคุณผู้ชมเราก็ซ่อมบูทกันครับ อ่าค่อยๆใส่เข้าไป
ไปละ
อืม
อืม
มันไม่ใส่ยากจังครับปกติมันก็เหมือนจะง่ายนะผมว่านะ
นี่ล็อกเลยนะ แก้ว
อืม
เอามีน้ำมันสองทีหยอดไหม
อืม
มันสองทีเลย
สองที
อ่ะน้ำมันสองทีอ่ะ
หยอดไปก่อนก็ได้เผื่อจะได้เข้าง่ายครับผู้ชมวิธีการเปลี่ยนเอ่อนิดหน่อยก็พอแล้วมันจะเลอะมือครับผู้ชม
ปู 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 น่าจะแล้ว
เอาเอาเข้าไปครับ การเปลี่ยนบูทก้านของเครื่องตัดหญ้า ฝึกฝึกทำครับเราทำกันหน้างานนี้มันมันหักครับผู้ชมเพราะอาจจะเป็นโดนนั้น เป็นเม็ดอาจจะไปโดนตอไม้อะไร
อย่างมันจะเปิดได้ไหม
แข็งแข็ง
เอาออกมาก่อน
ลอง
แก้วดึงออกก่อน
ทดลอง
เคาะเข้าไปเดี๋ยว
เคาะเดี๋ยวเดี๋ยวหักนะเดี๋ยวก่อน
เอานี่ใส่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเคาะเอาเคาะเบาๆ
อืมเดี๋ยวหักอีก
เคาะเอา บ่ฮักบ่ฮักบ่ฮัก
นั่นแหละ
อืม
บ่ฮักบ่ บ่ได้
คุณผู้ชมสมัยซื้อมัน <laughs> เป็นอย่างนี้ครับปกติมันเข้าง่ายนะคุณผู้ชม
เคาะละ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 
อืมอย่างนี้มันดูมันสึกเข้ายากนะ
เคาะละเดี๋ยวเคาะให้เดี๋ยวเคาะให้
อืม เออเข้าไปได้มันอาจจะเป็นขี้เกียจอะไรบางอย่างคุณผู้ชม
เคาะละเคาะละเคาะละ เออเออเออ
อ่าเข้าไปลึกๆก็ได้ครับผู้ชมเข้าไปเลย ไอ้
ได้ละแก้วใช้มือนี่
อ่าไอ้ เออไอ้หัวน้องเข้าไปเลยเออมันหลวมละ
เออตอนนี้มันก็
อ๋อมันโดนเขาเลยมันเป็นอะไรไม่รู้
พอละพอละพี่ไม่ต้องใส่ละมันเลอะ
เออมันเลอะพอ
พอละ
นี่เนี่ย ใช้นอกนี่แต่
ไม่เห็นเอาผ้ามาเลยทีมงานเราผ้าอยู่หลังรถเนี่ยเช็ดมือเนี่ย
ปลาไปนะ
อืม
มันราคาเนี่ย
เดี๋ยวผมเอาผ้าให้
เอามือเก็บอย่างกันอ่ะมือลูกๆเออใช่ไหม
ใส่บินให้ก่อนละ
มันแบบมันบริ
เอาเอานี่
ใส่ใส่ใส่ปิ้นให้ก่อน
อ่าเดี๋ยวอ่าให้
จะใส่ปีกนี่
อืมใส่ปิ้นเลยได้ได้
ให้ทั้งสองท่านดูดูจะทำสำเร็จไหมคุณผู้ชม ใส่ปิ้นเข้าไปนี่คือการใส่บูทหน้างานกันครับ
ใส่ปิ้นก่อน
พอดีผมเป็นคนถ่ายทำเออทำอย่างนี้ก็
โอเค
ก็จะซูม
เดี๋ยวนะ
ซูมได้
ดึงนี่มา
อ่าปิ้นล็อกแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ผมไม่เห็นหรอกครับผมไม่ได้ใส่แว่นตา
โอเค
เออเอาเอา เอาดึงบูทมาให้มันมาชน
อืม
เออแล้วก็
อันนี้ปิ้น
อ่าดูดูดูข้างในดิดูข้างใน
ในตัวนี้
ดูข้างในไอ้ร่องตรงนี้นะมันจะมันจะมีอยู่ข้างในนะ
อืมอืม
จะมีอยู่ข้างในนะเออนี่
อืม
ดูบ่านะดูบ่าข้างในมีไหม
อืม
เออดูบ่าอ่าลองใส่ดูมันมีบ่าหลายบ่าเลยแล้วคุณผู้ชมถ้าเข้าไม่ได้เราก็ยกขยับขยับหน่อย เอาค่อยๆใส่ไป อืม
โอเค
โอเค
อ่ะลองลองทำไมมันโผล่ตรงนั้นประมาณหนึ่งเซนนะ
ตึกบ้าของมันเลยนะเออ
อ่า อ่าอันนั้นต้องดูแบบนี้คุณผู้ชมต้องดู ปิ้นอ่าโยกปิ้นเอาออกก่อนออกก่อนเอาออกก่อน
โยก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  หมุนหมุน
อ่ะ
เอาออกแล้วมาดูปิ้น อ่าปิ้นตัวนี้ ให้มันเออปิ้นตรงนี้ให้มันตรงอะไรสักอย่างข้างในเนี่ยเห็น
นี่นะ
หมุนนี่ไม่ได้
ไหมผมก็ไม่เห็นหรอก
เดี๋ยว
หมุนหมุนหมุน
เอาโยกโยกนั้นไปก่อนโยกนี้ขึ้นมาก่อน
อืม
ถ้าเข้าไม่ได้ต้องโยกปิ้น
เดี๋ยวกันนะปีนกัน
อ่า บ่าปิ้นอยู่ตรงไหนผมมองไม่เห็นหรอก
นี่หอยเก่ามัน ตัวนี้ถ้าจะหนา
อืม
นะเอาใหญ่ปีนขยับมาให้นะ
เออเออขยับตรงไหนก็บอกเอาเอา
ขยับมาต้องให้
เดี๋ยวเนอะ
บอกทางทางซ้ายขวาสิ
เออขยับไปพ่นก่อนไปพ่นก่อน
เอ
นี่
ตึก
อเออเอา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 
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เอาคุณผู้ชม ดีครับที่เขาติดขัดอย่างนี้เราก็จะได้รู้ว่า เวลาคุณผู้ชมไปใส่หน้างานก็จะได้รู้ว่า ปิ้นมันต้องโยกให้เข้าบ่าอยู่ข้างในมันมีครับเป็นสี่ห้าบ่านะครับข้างในนั่นนะ
เนี่ยเอาละโอเคโอเค
อ่านี่เห็นไหมคุณผู้ชมมันต้องขยับแบบนี้ข้างในมันมีบ่าเยอะครับ
อัน นอดไปไหนกี่วางหัน
อ่
เออนี่ให้
อืมอืมอืม
า
พี่พี่
อืมอืม
นี่ใส่น็อตเอาใส่น็อต เครื่องรุ่นนี้คุณผู้ชมเวลาใช้ก็ระมัดระวังเจ้าตัวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตัดหญ้าเฉยๆไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าตัด โดนพวก
อืมลุมอืม
ตอไม้แรงๆนี่หักครับหัก
ตัวไปใส่ใส่เลยนี่
อืม ใส่แล้วใส่ตัวแม่แล้ว
น็อต ใส่ละอี
ใส่แล้วมันอยู่ไหน
อยู่ไหนมันแค่
ตัวแม่มันติดเครื่องคุณผู้ชม
อืม
อ่ะเราโยกมาไม่มีอะไรครับ ก็คงจะมีเท่านี้แหละคุณผู้ชม
เรียบร้อย
อืม
งานก็เสร็จครับ แต่เวลาก็ซื้อ ตัวนี้เหรอครับราคาก็ไม่เกินห้าสิบบาท Lazada ครับ เราก็ซื้อมาสำรองไว้ครับสำรองในใส่ในลัง
โยแมงหาตุ๊บนะ
คือไม้เครื่องมือไว้นะครับคุณผู้ชมไปที่หน้างานปั๊บ ถ้าเกิดเขาหักเราก็ใส่ได้งานของเราก็จะต่อเนื่องนะคุณผู้
มันเบี้ยวเนี่ย
เดี๋ยว
ชมนะ
เอาเข้าตรงๆเอาเข้าตรงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย เลย
เออจังนะ
เลย โอ
แต่
ปิ้ง
เค
คุณผู้ชมแต่ถ้าไม่มีแบ่งมีนะฮะตอนนี้ไม่มีนะครับเราไม่มีมีอยู่อย่างเดียวครับเราอาศัยยางเรียกว่า
เอาละ เอาละ โอเค
มอเตอร์ไซค์นะครับ รัดให้ตรงนี้มันล็อกเลยนะครับ เนี่ยผมเคยหักแล้วไม่มีอะไรตัวนี้ครับอาศัยยางมอเตอร์ไซค์ล็อกล็อกใช้งานได้ครับ ใช้จนเสร็จงานก็ถืออ๋อก็ถือว่า โอเคแล้วครับเช่นนี้ก็คงจะ ลำลาคุณผู้ชมไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ